โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel JoExsalader นะครับผม ก็วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมของเซิร์ฟเบต้าเวียดนามนะครับผมที่แบบ หึพลาดไม่ได้นะครับผมเพราะว่ากิจกรรมนี้ผมไปอ่านมาในเว็บนะครับเขาบอกว่าเล่น ห้า วี ห้า แล้วจะได้ skin นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกิจกรรมมันจะดีแค่ไหนนะครับผมโอเคมาดูกิจกรรมกันดีกว่าเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเฟี้ยว มากๆนะครับผม แล้วตัวใหม่นะครับผมจะมาในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ผมจะอัปเดตเอ่อ Valor Pass นะครับผมแล้วก็เพื่อ อ่า จัดอันดับนะครับผมซีซั่นสิบหกนะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้ดูนะครับผมว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับแต่ไม่ใช่ part นี้นะ part นี้ผมแค่จะ จัดเอ่อจะดูกิจกรรมเฉยๆนะครับเพราะว่ามันจะแจกจริงหรือเปล่านะครับแต่มันอัปเดตแล้วนะผมก็จะไปดูนะครับผมเพราะว่ากิจกรรมเนี้ยมันค่อนข้างที่จะดีนะครับไปดูกันดีกว่าผมไม่อยากพูดมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับ ก็ไปดูกันดีกว่า โอเคครับผมกิจกรรมนะครับ อ่ะมีเงินโอเคมีเงินเงินมันมีนานมากแล้วนะครับแล้วก็ login รายวันนะครับผม อ่าผม login แค่สองวันเองนะ แล้วก็นี่ครับผม อ่า อันนี้ครับผมอันที่สี่นะครับอ่าถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ อันที่สี่อ่าในเว็บมันบอกว่าให้เล่น ห้า วี ห้า นะครับให้ครบสิบห้าตานะครับถึงจะได้กิจกรรมนี้นะแต่มันไม่มีบอกนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแล้วกิจกรรมนี้ หมดเขตเมื่ออ่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะหมดเขตวันที่เท่าไหร่นะครับผม วันที่ สิบสอง อ่าตั้งแต่เดือนเอ้ากิจกรรมมันรู้สึกว่าเวลากิจกรรมเนี่ยมันเลื่อนเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วผมจะไม่อัปเดตนะครับก็ปล่อยไปดีกว่าและอีกตัวหนึ่งนะครับผมคือคีร่านะครับผมตัวนี้นะครับ อ่า skin คีร่านะครับหมดเขต เดือนหกนะครับผมเดือนหก สองพันยี่สิบนะครับ โอเคครับผมตัวนี้ก็เล่นประมาณสามสิบตานะครับถ้าผมอ่านในเว็บนะครับผมอ่ะเว็บนะครับ ไปอ่านกันได้นะครับอ่านในเว็บนะครับเพราะว่ากิจกรรมเอ่อมันจะอัปเดตตลอดนะครับผมโอเคนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานอะไรมากนะครับผมแค่มาอัปเดตกิจกรรมให้ดูนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเบต้าเวียดนามเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะเล่นแต่เซิร์ฟจีนนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเบต้าเวียดนามเนี่ยผมแค่จะมาทดสอบตัวเฉยๆนะครับ ที่ผมโหลดเอาไว้นะครับส่วนเซิร์ฟเบต้าจีนเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะ สนุกกับการไต่ rank เซิร์ฟเบต้าจีนนะเพราะว่ามันมี skin เยอะนะครับ แต่เซิร์ฟเวียดนามเนี่ยเราก็เล่นได้เหมือนกันนะครับเล่นได้เหมือนกันเราแค่อัปโหลดนะครับผมอัปโหลด ห้า วี ห้า นะครับแล้วก็จัดอันดับเล่นได้เหมือนกันนะครับโอเคไว้เจอกันใน part หน้านะครับ part นี้ผมไม่อยากพูดมากแล้วไปละบ๊ายบาย